2568นำทีมโดยแม่ออกค้ำนำทีมโดยพี่สุอเมริกา พี่เจนเกาหลี พร้อมแม่ออกค้ำบอสบิ๊ก ตามรายนามดังนี้
น่าฮักแต่
1. เพจผอเลดี้สวีเดน
ร่วมสมทบ
ร่วมทำบุญแจกข้าวไปบ้าน เพจผอ เลดี้สวีเดน 15,489 บาทขอเสียงปรบมือหน่อยจ้า
สวดสวด
สาธุ แม่นุชเขยลาว อันนี้ดังมากที่เนเธอร์แลนด์ที่ฮอลแลนด์ที่ยุโรปปลาร้าเขยลาว
อีก
แม่นุชเขยลาว 10,000 บาท
ตัว
พี่สุอเมริกา 5,699 บาท พี่เจนเกาหลี 5,000 แม่หยกเกาหลี 3,000 พี่ออยอังกฤษ 2,500 เพจพี่อุไร 2,000 พี่เจี๊ยบ 20,000 FC สารคาม 2,000
พี่เจ็บ2,000
โอ้ 2,000 บ่
2,000
โอ้ 2,000 FC สารคาม 2,000 พี่ทิพย์ 2,000 น้องปุ้ย 1,180 บาท แม่น้องแอนนี่ 1,000 อุ๊ยแอนนี่เราเหรอ
ไม่แน่ใจ ว่าแน่ใจ
แม่นุชนอร์เวย์ 1,000 น้องบีเอ็ม 1,000 พี่พร 1,000 แม่ปอ 1,000 พี่สุรี 1,000 แม่แหม่ม 1,000 เพจมณีจัน แม่นี 1,000 ยายแบมแบม 1,000 แม่แอ๋ว 1,000 แม่อมร 1,000 พี่อุ 800 พี่บัวใบ 666 บาท พี่นุต๋องแต๋ว 650 พี่หนูน้อย 566 บาท เพจยายอีทคณิฐา 550 อันนี้ก็เห็นบ่อยนะนี่ พี่พัชชา 500 พี่อ้อย 500 พี่นักข่าว 500 คุณส้มโอ 500 พี่พรัน 500 พี่พิมพา 500 พี่เพจพี่แคบหมู 500 พี่หนูนา 500 พี่ดาว 500 พี่เตย 500 พี่พีท 500 พี่ตุ๊กติ๊ก 500 พี่พลอย 500 พี่แน็ก 444 บาท พี่พิมพ์ 400 ครูจิ๋วครูแจ๋วครูแจวแม่นุ่มพี่นวล น้องเบียบพี่ตาลพี่สไปซ์พี่แดงแม่จิแม่ออยลี่ ย่าเฟย่า น้องเชนแม่บัวออนพี่จุ๋มพี่นุกพี่ติ๊กพี่เจี๊ยบพี่ปุ้มปุ้ยพี่ออนพี่เยา รวมยอด 86,999 บาท support เสื้อ 65 ตัวค่าใช้จ่ายทุกบาทโดยพี่สุอเมริกาพี่เจนเกาหลีขอบคุณนะทุกๆพลังรักขอบคุณที่มาร่วม support ด้วยกันฮักแพงกอดแน่นกันไปจนโดนเด้อจ้าขอบคุณนะครับกรอบรูปนี้จะติดอยู่บ้าน บ้านหลังใหม่เสร็จ อันนี้คือรุ่น